อ่าคุณเป้ยเริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าปลายปีจะมีสิ่งดีๆเข้ามา
ค่ะ อ่
โทษค่ะโทษค่ะท่านผู้ช
ว้าย
า
เออ
มโทษนะคะ
คุณหมอไหน
หมอดู
มาดู
หมอดูค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะน้องเขาน้องเขาน้องเขา
แป๊บหนึ่ง
เอาคุณบาวาแป๊บนึงเราคุณบาวา
ปากหนีบ
หมอมาเองเลยเหรอคะ
หมอ
หมอไม่
หมอไปเอง
คุณบาวาไม่กระเด็นเลยนานๆมาครั้งหนึ่ง
อ่า
โอ้ย
ว้ายลาย
หมอปลา
ว้าย
เออ
เดี๋ยวได้อะไร
อ่ะเรื่อง
อ่ะจริงๆคุณหมอดูบอ
นะ
ดีๆเขาบอกว่าเรื่องดี
กว่าเรื่องดีๆปลายปีจะมีคนเข้ามาคนดีๆ
อ่า
ๆอุ้ย
เอออุ้ย
เออ
ตุลาจะมีคนเข้ามา
ตุลา
เออ
เป็นหนุ่มรุ่นน้อง
เอาล่ะ
เป็น
ด้วย
ว้าย
คนดีเป็นคนที่แบบว่าอืม
แม่อย่ายิ้มอย่างนั้น
ที่เธอ
หมอดูไหน
อ่ะ
เอาที่ไปเอารายการ
ก็ที่เธอไปดู
เออ
อ๋อที่ไปออกรายการแม่อุ๋ยใช่ไหม
เออ
อ่าที่
คะ
เออ
ก็แม่อุ๋ยก็ดูให้ก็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 ดีค่ะดีค่ะ
อืม ตอนเขาทักมาเรารู้สึกยังไงบ้าง
เอ้ย
ดีใจค่ะ
เออดีใจว่า
<laughs> ตีจะไม่ดีใจได้ไงของแบบนี้
เออ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าคนนี้เข้ามาคือเป็นคนดีๆคุณเป้ยจะหมดทุกข์หมดโศกหมดเวรหมดกรรม้
โอ
พูดแรกอย่างนั้นเลยเหรอพูดอย่างนั้น
ใช
อ่ะเขา
่
เลย
พูดอย่างนั้นใช่ในรายการไงเธอ
พูดในรายการไง
เฮ้ยจำไม่ได้แล้วเป้ยไม่ไม่เป้ยจำไม่ได้จริงๆว่าถึงขนาด
แป๊บนึง
ก็ก็เอาเป็นว่าเออก็มีคนเข้ามาเท่าที่ได้ยินว่ามีคนเข้ามาแล้วมีจะมีแต่สิ่งดี
อ่ะไม่งั้นอ่ะสามสามอันคือมีคนเข้าคนดีๆเข้ามา
ๆมีอ่า
เอ่อหมดทุกข์หมดโศก
แล้ว
หมดทุกหมดโศก
หมดเวรหมดกรรม
หมดหมดทุกข์หมดโศกแล้วกัน <laughs> แล้วก็
เออ
เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย
หมดเวรหมดกรรมมันดูรุนแรงไป
เออ
แล้วก็เหมือนงานการก็จะดีอ่าวันนั้นเท่าที่จำได้
เออ
เออ
ค่ะ
ก็คือน้อมรับหมดเลย
ก็ดีถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะก็
อ่ะแล้วแล้ว
เออ
ก็เราก็พอเป็นเรื่องดีๆเราก็ต้องน้อมรับอยู่แล้ว
จริงเออจริง
แล้วเราจะเปิดใจไหมอ่ะ
ค่ะ
อุ๊ย
ค่ะ
อ่ะอุ้ย
เปิดใจไหมคะเพราะเขาบอกตุลาแล้วนะ
เออ
ก็ไม่ไม่ไม่คือคือคือเป้ยก็ไม่ปฏิ
ติดขัดเลยค่ะ
ติดขัด
ไม่
ถ้าจะมาก็มา
คือเป้ย เป้ยก็ไม่ได้ปฏิเสธก็ก็ถ้าเกิดมีคนเข้ามาคุยมันก็เป็นเรื่องดีๆเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่แบบต้องโฟกัสตอนณตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องเรื่องพวกนี้ค่ะเรื่อง
อืม
เรื่องคนเข้ามามันเป็นเรื่องนอกประเด็นมากไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยนะตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องลูกมากกว่าค่ะ
ค่ะ
อย่างตอนนั้นที่
แล้วตอนนี้มีเข้ามาไหมคะ
อ่ะ
อ่ะ
ตอนนี้มีเข้ามาไหมคะ
หวาๆสวยๆอย่างเรา
เพราะว่างานที่แล้วเธอบอกว่ามีคนได
ธรรมดาที่ไหน
ก็มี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 
เรกเข้ามา แล้วจะมาเล่างานนี้
ไม่ได้ล่ะ
บอกงานหน้า
เอออัปเดต
งานนี้คืองานนะ
อ่ะจริงๆเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างพอตอนนี้เข้ามาเยอะ
หนุ่มรุ่นน้องที่เข้ามาครับ
มันก็มีคนเข้ามาแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็ก็ ก็ก็อย่างที่บอกคือ
ยังไม่โฟกัส
เราต้องโฟกัสเรื่องลูก มากกว่านะตอนนี้อะค่ะคือต้องสร้างความมั่นคงทางด้านจิตใจให้กับเขามากกว่านะตอนนี้คือเป้ยว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในหัวเป้ยนะตอนนี้คือเป็นเรื่องลูกกับตัวเอง
เออ อย่างอย่างหนุ่มอ่ะ
เอาไม่งั้นถามถามเป้ยตรงที่ว่าเราแบ่ง part ความเป็นแม่กับเป็นตัวเองยังไงบ้าง
คือคือในมุมแม่เราเต็มที่อยู่แล้วแหละก็ทุกๆคนก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะในความเป็นตัวเองเราก็เริ่มโฟกัสตัวเองมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่อะไรก็ลูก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 จนบางครั้งเราลืมมองเห็น เอ่อความสำคัญของตัวเองหรือแม้กระทั่งจิตใจของเราเองเราก็จะเลือกลูกเอาลูกเป็นที่ตั้งไว้ก่อนแต่ณตอนนี้เราก็จะเลือก เอาที่เรามีความสุขด้วยอะค่ะอืม
อืมอย่างที่หนุ่มๆที่เข้ามาเป็นเด็กจริงตามหมอดูบอกไหมคะ
ก็มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่หวาหวา
เออ
แต่เห็นบอกว่าไดเรกเข้ามาแบบว่าจนเราตึกจนเราตกใจเลยว่าอู้เป้ยปานวาดกลับแล้วโหน
มันเยอะขนาดนี้เหรอ
ก็ไม่คิดว่าจากที่สัมภาษณ์ครั้งแรกครั้ง
ตกบัลลังก์
ใช่
นั้นจะเรตติ้งดีขนาดนี
เออ
อัน้นี้เล่าหรือว่ายังไงก่อน
อันนี้คือเช็ค
อันนี้อันนี้บอกเลยอันนี้บอกเลยอวดค่ะนะตรงๆบอกเลยอวดค่ะ
อันนี้คือเช็คเรตติ้ง เช็คเรตติ้งเหรอ
ไม่ขิง ก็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 จริงๆคือบางทีเรา
เออ
ต้องต้องบอกว่าเมื่อก่อนคือเป็นคนที่มองแต่เรื่องแบบในบ้านมองแต่เรื่องในครอบครัวเป็นหลักบางทีก็ลืมมองโลกภายนอกหรือว่าไม่ได้สนใจอะไรโฟกัสแต่เรื่องแบบว่าในบ้านจนจนณวันนี้พอมันเดินออกมาแล้วอ่ะมันมันทุกอย่างมันอ๋อ
อ่า
มองกว้างขึ้นอ่ะ
เออมันกว้างขึ้นแล้วมันอ๋อจริงเหรออ๋อเราก็เรตติ้งยังดีอยู่นะ
เอ้ย ทำไมเป้ยถึงคิดว่าตัวเองแบบว่าออกมากลัวแต่ไม่มีคนเข้ามาจีบถ้าสมมตินะถ้าตอน
เออ
ไม่คือจริงๆอย่างที่บอกอะค่ะติเป้ยเป้ยไม่ได้คิดเรื่องนี้อยู่ในหัวเลย ไม่มีเรื่องนี้อยู่ในหัวเลยพอมีคนเข้ามาปุ๊บ เราก็รู้สึกเออเซอร์ไพรส์เท่านั้นเองเอออะไรเงี้ย
อืมซึ่งมันเซอร์ไพรส์กว่ามันไม่ได้
แต่ก็ดีมันก็เป็นเป็นอะไรที่มันก็ชุ่มชื่นหัวใจแต่ณตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกคือก็ต้องโฟกัสเรื่องลูกแล้วก็เคลียร์ปัญหาภายในบ้านให้จบปิดให้เรียบร้อยก่อน
เออ เออ ซึ่งเซอร์ไพรส์มันไม่ได้มีแค่คนเดียวไง
ก็ตามนั้นแหละ
โอ้โห
เอออันจริง
<laughs> ก็ตามนั้น
คนคนใหม่ต้องเป็นยังไง
สำหรับเป้ยนะวันนี้
ไม่ได้คิดเลยว่าว่าเอาจริงๆไม่ได้คิดเลยไม่ไม่มีอยู่ในหัวจริงๆเรื่องนี้ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นคนยังไงเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ คือเป็นเรื่องรองเลย
ขอแค่ขอแค่ไม่ทำให้เจ็บเหมือนเมื่อก่อนก็โอเคแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อย่างนี้เรามีการปรึกษาเพื่อนเราไหมน้องโปรดอ่ะที่เราเรามีอะไรเราต้องไปเป็นผู้รู้ไง
เพื่อนเรา เพื่อนเรา
ต้องต้องต้องบอกลูกต้องบอกลูกๆไหมว่าเออ
เออ ต้องมีการปรึกษาคุณลูกไหม
เพราะเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวนั้น
อ่า
ก็เลยยังไม่ได้คุยเออเพราะว่าไม่มีพัฒนามีแค่แบบมีการพูดคุยกันปกติทั่วไปแค่นั้นเองอะค่ะ
อ๋อยังไม่ได้พัฒนาไป
เป็นคนในวงการก็มี
หาใคร
เอาหน้าวาวา <laughs> เบาได้เบา เบาได้เบา
อ่ะ
ไม่แต่แม่ก็สวยขนาดนี้ไง
ก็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 เอาเป็นณวันนี้ขอโฟกัสแค่เรื่องลูกก่อนดีกว่า
รู้รู้สึกเออ
คือเรื่องคนเข้ามาก็ก็เป็นแค่การพูดคุย
รู้สึกเออรู้สึกไงที่หลายคนบอกว่าพอโสดแล้วสวยขึ้นเยอะออร่ามันออร่าความโสดมันสวย
ก็ก็ได้มีเวลาดูแลตัวเองแหละเอออื
อืม
ม
ขอทำ
แล้วณวันนี้อ่ะขออนุญาตนิดเดียวอ่ะอ่ะเป้ยตอบไม่ตอบณวันนี้ในเรื่องบ้านในบ้านน่ะทุกอย่างมัน
เคลียร์
มันคลี่คลายหรือยัง
เออ
ที่ขาด
ยังไม่เรียบร้อยค่ะก็ยังไม่เรียบร้อยเนาะ
คือเรียก
อืมอ่ะแต่
อืม
ว่ายังไม่สนิทใช่ไหม
แต่
ยังไม่เรียบร้อยค่ะยังไม่เรียบร้อยก็ก็อยู่ในช่วงระหว่างเจรจาอยู่ค่ะ
อ่ะอย่างหลายคนตกใจกับคำที่เราเคยออกรายการแล้วพูดว่าอดีตสามี
โอ้ <laughs> เอาเป็นว่าเรื่องสถานะตอนนี้คืออ่าอ่าพอมันยังไม่ไม่มีความชัดเจนอะไรมากแล้วก็
คนตกใจ
เออมันยังไม่ปิดจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป้ยก็เลยขออนุญาตไม่พูดก่อนดีกว่าเอาไว้เป็นโอกาสหน้าเมื่อมันชัดเจนแล้วก็จะออกมาพูดอีกครั้งหนึ่ง
แต่ แต่สามารถใช้ใช้คำนั้นได้ใช่ไหมถ้าเกิด
ใช้คำ
ถ้าจะต้อง
ใน
ไหนนะ
ใช้คำว่าอดีตสามีที่เราเคยพูดใน
ใน ในการพูดถึง
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอกอีกทีนึงแล้วกันเนาะเออเดี๋ยวบอกอีกทีนึงให้ให้มันเคลียร์ให้หลังบ้านให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพูดกันอีกที
รายการ ตอนนี้มันโอเคหรือยัง กับ
ไม่งั้นถามว่าตอนเนี้ยเราตัวเราถ้าถ้าถ้ายังไม่พูดถึงเรื่องลูกตัวเราอะรู้สึกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังรู้สึกว่า
เป็นโสดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ยังไง
คือคือมันมันจะบอกว่าร้อยก็ยังไม่ได้หรอกเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือว่าขอเคลียร์ให้มันจบก่อน
แต่ความรู้สึกของเป้ยเองอะณวันเนี้ย
เออ
ถ้าความรู้สึกมันเต็มร้อยไหม
มันดูกลับมาเป็นเป้ยปาน
เป็นตัวเอง
เป็น
วาดเป็น
เต็มร้อย
เป้ยปานวาด
ตัวเองหรือยัง
ก็ก็ก็ตามนั้นนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็ตามนั้นแหละค่ะ
แต่ happy ขึ้น
happy มาก
อืม
มีความสุขมากแล้วก็รู้สึกโล่งอะค่ะดีรู้สึกดีเออ
อ่าในมีอีกเรื่องที่ไลฟ์สดเนาะแล้วก็แบบคนบอกเอ้ยมันมีจังหวะที่แบบเออไม่ซื้อของให้แม่ไม่ให้ซื้อของให้แม่
อ๋อเอออันนี้ต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะเออตรงนี้คือ เป้ยขออนุญาตไม่ลง detail ในเรื่องการไลฟ์วันนั้นแล้วกันเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่า เออณเวลาสิบสองปีที่เป้ยได้อยู่บ้านหลังนี้มานะครับ คุณแม่คุณป๊อปดูแลเป้ยเป็นอย่างดีมากๆคุณแม่จะชอบซื้อของซื้ออะไรแบบอย่างเป้ยชอบทานอะไรเนี่ยคุณแม่ก็จะซื้อมาให้ทานตลอดนะคะเวลาที่เป้ยไม่สบายเป็นโควงโควิดอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่จะเป็นคนแรกที่คอยส่งข้าวส่งน้ำส่งยามาให้เป้ยแล้วก็คอยถามไถ่อาการทุกๆอย่างตลอดเวลา คือ เรียกว่าคุณแม่เอาใจใส่เป้ยเป็นอย่างดีมากๆนะคะ ในเวลาที่เกิดปัญหา ทุกๆครั้ง ก็จะมีคุณแม่เป้ยนี่คุณแม่คุณแม่คุณป๊อปคุณแม่เป้ยแล้วก็ป๋าคุณพ่อคุณคุณคุณป๊อปนี่แหละค่ะที่คอยจัดการแก้แก้ไขปัญหาให้ตลอด
อืม
คือคือ ก่อนที่ทุกอย่างมันมันจะมาถึงทุกวันนี้นะคะ เรียกว่า ท่านทั้งสามคนน่ะน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้มากที่สุด ค่ะก็ก็ตรงนี้ก็ก็ สำหรับบ้านเป้ยนะคะไม่มีเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้แน่นอนฉะนั้นตัดไปได้ตรงนี้นะคะสำหรับคอมเมนต์เอออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องขอขอชี้แจงตรงนี้ก่อน
อืม จริง จริงหลายคนตกตกใจมาเพราะมันดูค่อนข้างแรงเหมือนกันว่า
อ๋อ
เพราะมันเป็นเพียงแค่ตัดมาช่วงที่สั้นๆแล้วคนก็
มีปัญหาใหญ่โต
อ่าก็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 ขออนุญาตไม่ลง
ไปตีความ
detail เพราะว่ามันมีรูปเป้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยขออนุญาตไม่ไม่ลง detail นะตรงนี้แล้วกันแต่ว่าก็อธิบายในในความสัมพันธ์ระหว่างเป้ยกับคุณแม่คุณป๊อปว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะคุณแม่น่ารักกับเป้ยมากๆแล้วก็เอ็นดูเป้ยมากๆแล้วก็คุณแม่ณวันที่เป้ยตัดสินใจคุณแม่กับป๋าก็ยังเสียใจมากๆแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยซ้ำค่ะ
ก็แสดงว่าที่ผ่านมาเขาดูแลเรา
เขาดูแลดี
ก็คือหนึ่งเนี่ยเป็นลูกสาว
เขาดูแลเป้ยอย่างดีแล้วก็ป๋าก็พูดย้ำตลอดว่าเป้ยเป็นลูกสาวคนหนึ่งของป๋าค่ะแล้วก็
หลานๆอืม
เขาก็ ก็เสียใจแล้วก็ร้องไห้ด้วยซ้ำที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็เขาก็ไม่ได้อยากให้เกิดแบบนี้เลย
อืม
ค่ะ ยังไม่มีโอกาสได้เจอค่ะยังไม่มีโอกาสได้เจอแต่กับป๋าเนี่ยเจอเรื่อยๆเพราะว่ามีการแบบพูดคุยกันตลอดแล้วว่าป๋าช่วงนี้ป๋าก็จะเข้ามาหาบ่อย
อืม อืม
เพื่อจะแบบเอ้ยเป็นยังไงบ้างมาเยี่ยมหลานอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืมจริงๆการที่เป้ยไม่ได้ออกมาพูดแต่คนเม้นไปคิดเองเออเองว่า
อืม ก็วันนี้ก็เป้ยถือโอกาสเออถือโอกาสเลยแล้วกันว่าเออจริงๆคือความสัมพันธ์ระหว่างเป้ยกับ
ป๋า
เออป๋าแล้วก็แม่ไม่ได้มีอะไร รุนแรงหรือว่าไม่ไม่ได้มีอะไรอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะคะทุกอย่างมันโอเคมากๆคุณแม่น่ารักกับเป้ยมากๆค่ะอืม
อืมมันก็คือเป็นเรื่องแค่ของเราแค่สองคนเท่านั้น
ไม่ไม่ไม่มีอะไรอย่างที่คิดเลยค่ะอืมนะคะ
เออ อ่ะ
อ่ะขอถามอีกหนึ่งเรื่องนะคะในการไลฟ์สดเหมือนกันค่ะคุณเมพิชชนาธิ์กลายเป็นประเด็นใหญ่โตเลย
อีกหนึ่งเรื่อง เออกับคุณเมมชนาทกับเพลงกับเพลงมาช่าแอมขึ้นมาเลยกลับมาหาเพื่อน
ไม่ใช่
อืม
คือจริงๆวันนั้น
ช็อกไหมตรงที่เพื่อนอยู่ๆก็จอยมา
ก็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 คือจริงๆวันนั้นน่ะมีคนมาคอมเมนต์ก่อนเมย์ก็เลยอ่านคอมเมนต์แล้วก็แล้วก็ก็เมย์ก็ตามภาษาเมย์ค่ะชอบแซวชอบเล่นเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรค่ะ
อืม อะไรก็บอกว่าเชียร์ให้เมย์เป็นกาวใจ
คือจริงๆเมย์เมย์อ่ะเขา น่ารักมากๆมีความเป็นกาวใจให้ตลอดในระยะหลายๆปีที่ผ่านมานะคะก็ ก็ก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เป้ยว่า คือเราอยู่ในจุดที่ ทั้งเป้ยกับพี่หนิงคือเราสองคนสบายใจกันอยู่จุดจุดนี้อยู่แล้วอะค่ะเป้ยเชื่อว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้แล้วก็อย่างที่เป้ยบอกอะค่ะแบบอยู่ห่างอย่างห่วงๆแล้วก็คือความรู้สึกของเป้ยอะเป้ยยังจดจำเรื่องราวดีๆระหว่างเป้ยกับพี่หนิงตลอดเวลาฉะนั้น ฉะนั้นการที่คนเรารักกันก็ไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ด้วยกันตลอดก็ได้เรามีความรักและหวังดีแล้วก็อยู่ในจุดจุดนี้ก็ได้เอออะไรอย่างเงี้ยแค่เราส่งความปรารถนาดีไปให้เป้ยว่าเท่านี้มันก็โอเคแล้วแล้วเป้ยก็คิดว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะคะ
เพราะรู้สึกไงว่ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่ผ่านมาหลายคนก็รู้สึกว่าอยากให้เราไปเจอกันแบบอะไรอย่างเงี้ย
คนเซอร์ไพรส์เนาะ
ถ้าเจอกัน
ทุกคนยังมีความหวังดีให้เรา
ถ้าเจอกันก็ต้องทักทายกันอยู่แล้วอะค่ะมันเป็นเรื่องปกติของคนเคยรักกันอะมันมันมันไม่มีอะไรที่มันจะต้องไม่ทักอะค่ะถ้าถ้ามีโอกาสได้เจอมันก็ต้องทักอยู่แล้วเพียงแต่ว่าณจุดนี้อะทั้งเป้ยแล้วก็พี่หนิงอะเป้ยว่าทั้งสองคนเราสบายใจที่จะอยู่จุดจุดนี้กันแล้วอะค่ะ
อืมจริง
อืมก็ยังมีความรู้สึกดีๆที่มอบให้กันอืม
ๆรู้สึกไงที่หลายคนเชียร์ให้กลับกลับมาเป็นแบบว่าแก๊งนางร้ายเหมือนเดิม
แยกลงมา
บางทีก็อย่างที่บอกบางที คนรักกันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเนาะ
แต่มันคงมีเวลาที่แบบวนมา
เราอยู่ มันมันถามว่ามันจะมีเวลาที่วนมาเจอกันบ้างไหมมันต้องมีโอกาสนั้นอยู่แล้วค่ะมันมันมันคงไม่มีทางจะไม่เจอหรอกค่ะ อืมเนาะ
ก็เรียกว่ายังตัดตัดไม่ขาดขนาดนั้น
มันคือความทรงจำที่มันดีๆอ่ะมันคือ ก็ยังจดจำเรื่องราวทุกๆอย่างได้อย่างอย่างที่พี่ๆเคยสัมภาษณ์ไป เมื่อตอนสี่ปีที่แล้วเป้ยก็ยังยืนยันความรู้สึกเดิมเวลาที่เป้ยเดินออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านพี่หนิงอ่ะ เวลาเป้ยได้ยินเสียงพี่หนิงเป้ยก็จะยิ้มแล้วก็หัวเราะเอ็นดู มันคือมันเป็นความรู้สึกดีๆอ่ะเออซึ่งซึ่งณตอนนี้มันมันโอเคแล้ว
อื
ซึ่งเป้ยก็คิดว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้เหมือนกันค่ะฉะนั้นไม่มีอะไรนะคะ
อืม อยากบอกอะไรกับที่หลายคนเชียร์อยากบอกอะไรกับแฟนๆหลายๆคนที่เชียร์
ที่เชียร์มาหลายปี
ก็ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะคือเป้ยเป้ยสำหรับเป้ยเป้ยก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้พี่หนิงเหมือนเดิมค่ะ
อ่ะถามเรื่องลูกชายบ้างหล่อคือ
ค่ะ
หรอ
หล่อวันหล่อคืนนะ
อ่าเขาบอกว่าเออภาษีความรอด
จะเป็น
ราศีความ
อัพละ
มี
หล่อแม่แม่
ห่วงไหม
เออห่วงไหม
ต้องเตรียมห่วงแล้วปะ
อืมกีฬาเด่น
ไม่ห่วงเลยไม่ห่วงเลย
อ้าว โอ้
อยู่ใน
ปล่อยเต็ม
เป้ย
อยู่ใน YouTube นะ
ที่เลยเหรอ
คือคือคือ
อยู่ในยูทูบ
<laughs>
อยู่ใน YouTube ตลอดไป
ลูกเปิดกลับมานะ
YouTube นะไม่ห่วงนะ
โอ้ มันอยู่ใน YouTube นะแม่
ไม่ใช่
อ้าวว่าทำไมไม่
ไม่ใช่
<laughs>
อ่ะจริงๆจริงๆห่วงลูกชายไหม
ตลอดไปนะแม่
ให้คิดหนึ่งวิ
เป็นห่วงแต่ไม่ห่วง
อ่ะ เออ
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าโปรดก็มีวัยที่เป็นมีเพื่อนผู้หญิงแล้ว
อ่า
อ่า
แล้วก็เป้ยกับคุณป๊อปยังคุยกันอยู่เลยเมื่อวานก็ยังปรึกษากันแบบเอออะไรอย่างเงี้ยอย่างเขาไปดูหนังเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็พาไปส่งเอออะไรอย่างเงี้ยคือ
เป็นหนุ่มก็สาวนะ
คือเป็นเพื่อนเพื่อนแล้วก็มีผู้ผู้หญิงก็ไม่ได้ไปแค่สองคนก็ก็
ทำไมเสียงสั่นล่ะเป็นเสียงสั่นล่ะทำไมเสียงสั่น
คือจะบอกว่าไม่ห่วงไม่ห่วงไม่ไม่ห่วงแบบนั้นเลย
เออ
เออ
เรามีความรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เราอยากให้อิสระกับลูกแล้วชีวิตมันเป็นของเขาเขาตัดสินใจได้เองทุกอย่างคือมันไม่จำเป็นต้องมีเรามาควบคุมเราคอย support ก็พอ
อยู่ห่าง
สุดท้ายเขาอยากจะทำอะไรเราก็ต้อง support เขาเขาอยากจะเป็นเขาอยากจะคบคนนี้หรือเขาอยากรู้จักคนนี้เขา เขาก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองอะค่ะ
เรา เราคุยหรือถามไหม
แต่ ได้ได้สืบไหม
เพราะด้วยความที่โปรด
มีคำถามไหมว่า
เรื่องว่า
ถาม
เออ
เออด้วยความที่เขาสนิทกับ
ไทย
หน้าที่แม่มีถามอยู่แล้วค่ะแต่
แม่
เออ
ว่าเราจะไปตามจิกไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ
แล้วเขาว่าไงบ้างเขาจะถามเขาว่าไงบ้าง
อ่าเขาปรึกษา เออ
ค่อยๆตะล่อมอ่ะ
<laughs> ไม่กล้าถามตรงๆเหรอ
ไปถามตรงๆไม่ได้เด็กยุคนี้เราไปถามตรงๆไม่ได้ค่ะ
เออ อ่ะอย่างเช่นอย่างเช่นถามว่าอะไร
เดี๋ยวเขาจะไม่บอก
ถามว่าอะไรถามว่าอะไร
ถามว่าอะไรอย่างอย่างเช่นถามว่าอะไร
โปรดเป็นไงบ้างมีเพื่อนเออมีเพื่อนเพิ่มขึ้นบ้างไหม
อ่า
มีเพื่อนผู้หญิงก็ได้นะแม่ก็ยังมีเพื่อนผู้ชายเลยเอออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยน
เออ เออ
เขาก็ก็ก็เล่าให้เราฟังเอออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป้ยมองว่ามันไม่ใช่เรื่องผิด
อืม
เออมีไปเลยลูกแม่ชอบ
เอ้
เอ้ย
ต้องต้องให้สกรีนหน่อยนะ
ยแต่
ถ้ามีจริงๆถ้าโตขึ้นแล้วมี
โอ้ยตอนนี้เพิ่งเพิ่งสิบ
ถ้าเกิดโตขึ้นแล้วมีอย่างเงี้ยต้องมาให้เขามาสกรีนนะ
เอาเป็นว่าเป้ยก็จะแอบมองแต่ที่สุดอะเอาจริงๆอะเป้ยเป้ยตั้งเป้าเป้ยกับคุณป๊อปตั้งเป้าแล้วเราจะไม่ยุ่ง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เออเราจะไม่ยุ่งเลยเราจะแบบเคารพในสิ่งที่ลูกตัดสินใจลูกเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่
แต่ก็พร้อม
แต่ใน part หนึ่งก็คือโปรดเขาค่อนข้างที่จะโตกว่าวัยกว่าอายุที่เป็นอยู่เขามีความคิด
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็สเปคเขาก็ค่อนข้างจะสูงด้วย
อุ้ยอันนี้แม่รู้เหรอ
สเปคเป็นไงสเปคเป็นไง
แม่รู้เหรอ
ไหนบอกว่าไม่ไหนบอกว่าไม่ได้รู้เยอะทำไม
<laughs> แม่
ไหนบอกว่าไม่
เออ
แม่รู้เหรอแม่
รู้เยอะ
อ่ะสเปคลูกเราเป็นยังไงคะ
รู้เหรอ
ก็เขาบอกว่าเขาเขาคือเป้ยเคยถามว่าเขาชอบผู้หญิงลูกครึ่งจีนหรือว่าลูกครึ่งฝรั่งเอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่า เขาชอบแบบแม่
โอ้
แต่ไอ้ที่บอกว่าสเปคสูงไม่ใช่แม่นะ
เออ
เขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงที่ดูแลตัวเองในอายุขนาดนี้แบบนี้เขาอยากได้ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองดีเอออะไรอย่างเงี้ย
ว่าสวยเหมือนแม่
ก็สวยเหมือนแม่ไง
แม่ไม่ได้สวยเหมือนแม่เขาแค่แบบว่าเหมือนเหมือนเขาก็จะตอบในเวลที่แบบไม่ใช่เด็กปกแบบเด็กวัยเดียวกันที่
เข้าใจ ใช่ใช่
วัยเดียวกันที่เขาจะบอกว่าเออชอบฝรั่งชอบคนจีนเอออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ตอบอย่างนั้นเขาจะตอบว่าก็ advance ขึ้นไปอีกในเรื่องการ
อืม
แสดง
ดูแลตัวเอง
แสดงว่าตรงนี้มันคือเป็นความไว้ใจกับกับสิ่งที่เขาจะเลือกเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาเอง
เราเชื่อแล้วเราเออเราเชื่อในตัวเขาดีกว่าว่าเวลาเขาคิดเขาตัดสินใจอะไรอะ เราค่อนข้างจะแบบปลูกฝังมาดีแล้วเราค่อนข้างจะแบบ คุยกับเขามาดีอะค่ะฉะนั้นเรื่องตรงนี้เป้ยว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะมันมันก็ต้องเกิดแต่เราอยู่ข้างหลังเรา support เขาดีกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งที่เขารู้สึกแบบเขาเจ็บหรือเขาไปผิดหวังอะไรมาเราก็แค่ support ความรู้สึกเขาเท่านั้นเองคนเรามันไม่มีเรื่องดีตลอดเวลาค่ะ
อืม
มันก็ต้องมีเรื่องร้ายเข้ามาบ้างปะปนกันมันคือชีวิตคนเราซึ่งเขาจะได้เติบโตต่อไป
อืม อืมแสดงว่าในอนาคตปัญหาแม่กับแฟนลูกไม่มีปัญหาแน่นอน
อือฮึ ทำไมตีทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
ไม่ไม่กำลังช่วงนี้กำลังอินอาทิตย์นี้เหนื่อยมาก
เด็ก
เออก็เลยถามว่าไม่มีปัญหานี้แน่นอน
สำหรับเป้ยไม่มี
เอ
ค่ะ
สำหรับเป้ยไม่มีแน่นอน
อ
ซึ่ง digital footage footprint
เออ เออ
มันจะอยู่ใน YouTube
สำหรับเป้ยไม่มีเพราะว่า
อ่ะยืนยันตรงนี้เลย
เพราะว่า คือเป้ยตัดสินใจแล้วแล้วเป้ยคิดว่าสิ่งที่เป้ยคิดแล้วก็สิ่งที่คุณป๊อปคิดอะแนวทางในการเลี้ยงลูกของเราอะ เป้ยคิดว่ามันเหมาะกับเด็กยุคยุคเจนนี้อะค่ะอืม
อืมซึ่งเหมาะกับลูกเราด้วย
เหมาะกับลูกเราด้วยก็เด็กเจนนี้ไงเออมันก็ต้องเป็นอย่างนี้อะถ้าเกิดเรายิ่งไปบังคับยิ่งไปแบบแบบนั้นไม่ได้แบบ
ย้ำจังเลยเจน ย้ำจังเลยเจนเนี้ย
เออเออเออ
นี้ไม่ได้เขาก็ยิ่งหนีจากเราอะ
บังคับไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะอืม
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไอ insert ก่อน insert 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 ก่อน insert
ปวดแขน
ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบนาที
ตลอดจริงไงประเด็น
ยี่สิบนาทีทุกคะแนนตอบตอบเก่งตอบเลิศ
จริงเหรอ ขอบคุณ